สวัสดีครับ มีเงิน 2,000 ซื้อหุ้นตัวไหนดี เรามาดูกัน เราดูแล้วมันมีหุ้นราคา 1 บาทก็มี ราคา 20 ดูแล้วตอนนี้ ดูหุ้น cpf น่าจะตกเยอะ ราคาก็พอดีกับเงินที่เรามี เราดูแล้ว เราน่าจะซื้อตัวนี้ ความรู้สึกว่า เดี๋ยวพอสถานการณ์การเมืองดีราคาก็อาจจะขึ้นก็ได้ เราก็เก็งไว้ เวลาจะซื้อหุ้นเราก็ดูสถานการณ์บ้านเมืองด้วย เพราะพื้นฐานหุ้นพวกนี้น่าจะดีพวก CP แต่ว่าช่วงนี้สถานการณ์บ้านเมืองไม่ดีก็อาจจะทำให้หุ้นตก เราก็ลองดู ไม่ใช่สิ หุ้นละ 20 เราก็ไปคิดเลขกัน ตึก เราเอาเครื่องคิดเลขมาบวกกัน เรามีอยู่ 2,000 หารด้วยหุ้นละ 20 เราจะซื้อได้แค่ 100 หุ้น นี่ราคาณวันนี้นะ คืนนี้ แต่ถ้าเป็นราคาณวันพรุ่งนี้ เราก็ไม่รู้เพราะเราจะลองตั้งซื้อล่วงหน้าไว้ก่อน อ่ะ เป็นนั้นว่าเราซื้อ100 หุ้น ถ้าซื้อมากกว่านั้นเงินไม่พอ เอาราคาปัจจุบันไม่ได้ เพราะว่ามันต้องซื้อมากกว่า อ่ะ เดี๋ยวใส่รหัสกัน อ่ะ ซื้อ ใช้เงิน 2,010 เรามีอยู่ 2,100 กว่าบาท Confirm Processing ถ้าทางระบบจะปิดแล้ววะเนี่ย อ่ะ Order Submit แล้ว ขณะนี้เวลา 20 นาฬิกา สองทุ่ม 47 เกือบ 3 ทุ่ม อ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกัน พรุ่งนี้วันศุกร์ ดูซิหุ้นจะขึ้นหรือจะลงมาดูกัน นี่ก็เป็นการลุ้นอย่างหนึ่ง มันก็ดีกว่าลุ้นหวยนะ ลุ้นหวยไม่ถูกก็หาย ลุ้นหุ้นนี่ไม่ถูกก็ยังอยู่ในพอร์ต <laughs> อันนี้ไม่ได้ชี้นำนะครับ <laughs> เพียงแต่ว่าลองดูนะ เราก็ดูที่ดิวเราอยู่ เดี๋ยว ออเดอร์ โอเค pending ก็คือเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเปิดดูซิว่าจะขึ้นหรือจะลง